สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงทิศทางของหุ้นกลุ่มสื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ว่าจะมีทิศทางเป็นยังไง โอเค ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำมาเพื่อตอบเพื่อนๆที่แอดเข้ามาถามผมนะครับว่าหุ้นกลุ่มสื่อเนี่ยมีความน่าสนใจหรือเปล่าที่จะเข้าไปถือลงทุนยาวอะไรพวกนี้นะครับซึ่งจริงๆอ่ะผมก็ได้ทำเป็นโพสต์ต่อไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับถ้าใครเข้าไปอ่านก็น่าจะรู้ว่าทัศนคติของผมที่มีต่อหุ้นสื่อเป็นยังไงนะครับตอนนี้ซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าจากวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันก็ส่งผลให้คนเนี่ยอยู่แต่ในบ้านกันมากขึ้นนะนะแล้วทีนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรอย่างแรกเลยนะครับก็คือคนใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเปิดแอร์เปิดพัดลมหรือดูทีวีกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมันก็จะส่งผลให้หุ้นกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยเขาได้รับประโยชน์อย่างแน่นอนนะนะซึ่งเราก็จะเห็นได้จากหุ้นในกลุ่มไฟฟ้านะครับที่พากันปรับตัวสูงขึ้นมาหลายๆตัวเลยนะมันก็น่าจะเป็นคำตอบได้ดีที่สุดนะครับว่าหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยเขาได้รับประโยชน์ในส่วนนี้นะอย่างที่สองก็คือปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตของประชาชนเพิ่มมากขึ้นมันก็จะส่งผลให้กลุ่มสื่อสารได้รับประโยชน์ในส่วนนี้แบบเต็มๆเลยนะครับด้วยความที่ปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตมันเยอะมากขึ้นค่าใช้จ่ายของอินเทอร์เน็ตก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็จะเห็นหุ้นในกลุ่มสื่อสารหรือว่ากองทุนรวมขั้นพื้นฐานบอร์ดแบนด์นะครับในช่วงนี้มีการปรับตัวของราคาเพิ่มมากขึ้นส่วนกลุ่มน้ำประปาหรือว่าสาธารณูปโภคนะครับผมคิดว่าก็น่าจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากตรงนี้มากมายเท่าไหร่นะเพราะว่าพฤติกรรมของคนเราทุกวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับอาบน้ำตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายเหมือนเดิมนะครับอาจจะเพิ่มตอนเที่ยงขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยคิดว่าหุ้นในกลุ่มประปาก็อาจจะไม่ได้รับประโยชน์ตรงนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะเห็นจากการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในกลุ่มนี้อาจจะไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะอย่างต่อมานะครับคนก็จะนิยมใช้บริการ Delivery กันเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือห้างร้านไหนก็ตามนะครับที่มีบริการ Delivery เนี่ยเขาก็จะได้เปรียบร้านค้าร้านอื่นทันทีแล้วก็รวมไปถึงธุรกิจเกี่ยวกับ Delivery ด้วยนะครับเขาก็จะได้เปรียบในส่วนนี้ขึ้นมาด้วยนะอย่างที่สี่นะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆมาโฟกัสก็คือคนจะดูโทรทัศน์แล้วก็สื่อมีเดียออนไลน์กันเพิ่มมากขึ้นการที่คนหันมาดูทีวีหรือว่าสื่อมีเดียออนไลน์กันเพิ่มมากขึ้นมันก็ควรที่จะเป็นประโยชน์ต่อหุ้นในกลุ่มสื่อถูกไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับผมมองว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อหุ้นกลุ่มสื่อเลยเพราะสุดท้ายแล้วผลผลิตจากงานสื่อมีเดียอะไรพวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากยอดวิวของผู้ชมเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพราะมันก็ยังมีปัจจัยในส่วนอื่นๆเข้ามาประกอบด้วยนะครับยิ่งถ้าเป็นกลุ่ม Out Home นะครับก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเลยนะเพราะว่าคนไม่ออกจากบ้านนะครับเขาก็ไม่เห็นสื่อ ยอดวิวมันก็จะลดลงนะครับ รายได้ของเขาก็จะลดลงแน่นอนนะครับ ส่วนกลุ่มช่องโทรทัศน์หรือว่า media ออนไลน์นะครับ รายได้ของเขามาจากส่วนไหนบ้าง หลักๆเลยนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาจากรายได้โฆษณา และอีกที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของการขายของในช่องนะครับ พวกช้อปปิ้งออนไลน์อะไรพวกนี้นะ ซึ่งการที่คนอยู่บ้านมากขึ้น โอกาสที่เขาจะดูทีวีมันก็มากขึ้น โอกาสที่เขาจะดูสื่อ media มันก็มากขึ้นนะนะ แต่ว่าเราก็ต้องมองในมุมกลับกันอีกทีนึงนะครับ ก็คือคนที่เขามาจ้างให้โฆษณาเนี่ย เขาขายสินค้าไม่ได้ เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคก็จะอยู่แต่ในบ้านนะนะ โอกาสที่จะขายของมันก็เลยน้อยนะครับ แล้วก็มันจะมีบางร้านบางสาขาจำเป็นต้องปิดเร็วกว่าปกติอะไรประมาณนี้ มันก็เลยจะทำให้ยอดขายของเขานั้นตกลงไปนั่นเอง ซึ่งบริษัทเหล่านี้นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องลดค่าใช้จ่ายในส่วนที่มันไม่จำเป็นออกไป เพื่อรักษากำไรส่วนใหญ่ของเขาเอาไว้ไม่ให้มันตกลงมามากไปกว่านี้ และสิ่งหนึ่งที่คิดว่าน่าจะตัดออกไปได้นะครับ ก็คือค่าโฆษณานั่นเอง เมื่อบริษัทเหล่านี้ตัดในส่วนของค่าโฆษณาลงนะครับ รายได้ของกลุ่มช่องทีวีหรือว่ากลุ่ม media ออนไลน์เนี่ย มันก็จะลดลงนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าค่าโฆษณานี้นะครับ มันก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของกลุ่มทีวีหรือว่าสื่อ media เลยนะ ดังนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเอาในรายได้อื่นๆเข้ามาทดแทนนะ มันก็ยังทดแทนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ารายได้หลักของเขาเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าเออแล้วไอ้ค่าโฆษณาที่เขาหายไปเนี่ยมันหายไปขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็ไม่รู้ว่าค่าโฆษณาของแต่ละช่องเนี่ยเขาหายไปกันคนละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างเป็นช่อง YouTube ของผมเองละกันนะ ที่ก็สามารถสร้างรายได้จากโฆษณาได้เหมือนกันนะครับ สำหรับรายได้หลักของช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็เกิดจากค่าโฆษณาที่เป็นโฆษณาแบบ ซี พี เอ็ม สำหรับโฆษณาแบบ ซี พี เอ็ม นะครับ ก็คือโฆษณาที่นับยอดวิวการดูโฆษณาครบ หนึ่งพัน วิว ก็จะได้ หนึ่ง ซี พี เอ็ม ซึ่งค่า ซี พี เอ็ม ของแต่ละประเทศนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปก็แล้วแต่ว่าประเทศไหนให้ค่า ซี พี เอ็ม เยอะหรือว่าประเทศไหนให้ค่า ซี พี เอ็ม น้อยนะครับ รองลงมาก็จะเป็นโฆษณาแบบ ซี พี ซี นะครับ โฆษณาแบบ ซี พี ซี ก็จะเกี่ยวกับว่าถ้าเราคลิกเข้าไปในลิงก์นี้นะครับ ก็จะได้เป็นต่อครั้งนะ ซึ่ง ซี พี ซี เขาก็จะให้จำนวนเงินที่เยอะกว่า ซี พี เอ็ม นะครับ เพียงแต่ว่าการที่จะได้ ซี พี ซี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้ยากนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็คงไม่อยากจะคลิกเข้าไปในลิงก์ในอะไรอยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นรายได้จากโฆษณาของผมนะครับ ก็จะเกิดจากโฆษณาแบบ ซี พี เอ็ม นั่นเอง สำหรับค่า ซี พี เอ็ม ที่ผมเคยเห็นแบบปกติเลยนะครับ ในประเทศไทยของผมเองก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ของประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะอยู่ที่ สิบจุดห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ของออสเตรเลียก็จะอยู่ที่ สิ บสองจุดห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ของประเทศเกาหลีก็จะอยู่ที่ แปด ดอลลาร์สหรัฐอะไรประมาณนี้ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันที่ผมพูดถึงก็คือตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมพบว่าค่า ซี พี เอ็ม ของแต่ละประเทศมันลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อย่างของประเทศไทยก็จะลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดศูนย์แปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ของประเทศสหรัฐก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าจุดหกสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ออสเตรเลียก็จะอยู่ที่ หก เหรียญดอลลาร์สหรัฐเกาหลีเนี่ยเหลืออยู่ที่ สองจุดสี่หก เหรียญดอลลาร์สหรัฐเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ต่อให้ยอดวิวในช่อง YouTube ของผมเนี่ย มันมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดือนก่อนๆก็ตามนะครับ อย่างไรก็ดีนะ รายได้ของผมมันก็จะได้น้อยลงกว่าของเดือนก่อนๆนะครับ ซึ่งมันก็คือจะลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับในส่วนของค่าโฆษณาแบบ ซี พี เอ็ม อะนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของช่อง YouTube ของผมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสเกลเล็กๆนะ แต่ว่าคิดว่ามันก็น่าจะเอามาเปรียบเทียบกับสเกลใหญ่ๆได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าช่องโทรทัศน์ใหญ่ๆนะ รายได้ในส่วนของค่าโฆษณาก็น่าจะหายไปประมาณเกือบครึ่งหรือว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ที่เขาเคยได้เลยก็ว่าได้นะครับ ยกตัวอย่างงบการเงินของหุ้น บี อี ซี นะครับ เราก็จะพบว่าตรงรายได้รวมของ บี อี ซี นะครับ มีการลดลงมาตั้งแต่ปี หกสิบ ซึ่งส่งผลให้ปีต่อๆมานะครับ บี อี ซี ต้องเผชิญกับการขาดทุน ซึ่งเมื่อเรามาดูเรตติ้งของช่องสามแล้วนะครับ เราก็พบว่าเฮ้ยช่องสามมันก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับ ก็ไม่ได้เป็นรองใครเลย แต่ว่างบการเงินในส่วนของรายได้รวมเนี่ยกลับลดลงมาทุกๆปีนะครับ มันก็เลยแสดงให้เห็นว่าเรตติ้งเนี่ยไม่ได้มีผลช่วยให้งบการเงินของหุ้นดีขึ้นเลยนะครับ ตัวอย่างต่อมาก็น่าจะเป็นในส่วนของหุ้น Workpoint นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรายการ The Mask Singer นะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของรายได้รวมนะครับ เราก็จะพบว่ารายได้รวมของหุ้น Workpoint นะครับ มีการลดลงมาตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด มาจนถึงปัจจุบันแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลให้กำไรสุทธิของหุ้น Workpoint นะครับ ลดลงมาด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะครับ จะยังไม่ขาดทุนนะ แต่ว่าในอนาคตก็ยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะสามารถรักษากำไรสุทธิไว้ได้หรือเปล่า สำหรับหุ้น Workpoint นะครับ ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าเขามีการบุกตลาดออนไลน์ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ แต่พอเรามาดูในส่วนของงบการเงินก็โอ้โหตกใจเหมือนกันนะ รายได้รวมลดกำไรสุทธิลดเลยนะครับ ปีนี้ก็เลยถือว่าเป็นปีแห่งการทดสอบหุ้นในกลุ่มสื่อเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งสำหรับผมเองนะครับ ส่วนตัวผมเองนะ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้อีกประมาณอย่างต่ำๆเลยก็ สองถึงสาม ปีนะครับ กว่าที่หุ้นในกลุ่มสื่อเนี่ยจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าสภาพเศรษฐกิจมันฟื้นตัวแล้วยัง สภาพเศรษฐกิจมีการขยายตัวแล้วหรือยังนะครับ หุ้นกลุ่มสื่อถึงจะมีการฟื้นตัวขึ้นมานั่นเอง นี่ก็คือตัวอย่างของหุ้นกลุ่มสื่อนะครับ ซึ่งจริงๆหุ้นกลุ่มสื่อก็มีมากมายนะ แต่คิดว่ายกตัวอย่างมาแค่ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ส่วนมาตรการการช่วยเหลือของกสทช.นะ ผมคิดว่าน่าจะช่วยอะไรได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ นอกจากจะต้องมีการปรับลดในส่วนของการบริหารหรือว่าอะไรพวกนี้ลงมานะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็ยากอยู่ดีนะอย่างหุ้น บี อี ซี นะครับ ก็มีการปลดพนักงานออก สรุปคือมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ดังนั้นนะครับ ในความคิดของผมเองนะ การเข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่มสื่อณตอนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่ค่า พี อี ของหุ้นกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะ ประกอบกับกำไรแล้วก็รายได้รวมลดลงมาทุกๆปีนะครับ โอกาสที่บริษัทจะเผชิญการขาดทุนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็โอกาสที่เราจะไม่ได้รับปันผลเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผมเลยคิดว่าเอ่อลองไปดูหุ้นในกลุ่มอื่นจะดีกว่านั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชอบความหวาดเสียวก็อาจจะมาดูหุ้นในกลุ่มสื่อช่วงนี้ก็ได้นะครับ เข้าใจว่าเขามีการเก็งกำไรในส่วนที่ว่ากสทช.จะเข้ามาช่วยตามที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับ แต่ก็คิดว่าก็อาจจะเป็นการเก็งกำไรในช่วงระยะสั้นนะ ด้วยความที่ว่ามรสุมของหุ้นกลุ่มสื่อมันก็ยังไม่จบนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละก็คือเราต้องรออย่างต่ำๆเลยนะครับ ก็คือ สองถึงสาม ปี จนกว่าสภาพเศรษฐกิจมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ หุ้นกลุ่มสื่อถึงจะกลับมา perform ได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อชี้แนะเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ